การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล
รายงานผลตามแบบข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นายวาทิต กุลแสนชัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยยางสะอาด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตสี่ และรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกสูงสะอาด ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ของโรงเรียนจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน สอง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน หนึ่ง ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ปฏิบัติด้านวิชาการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด โดยคำนึงถึงบริบทของโรงเรียน จัดทำพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น โดยคณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการให้คำปรึกษา นิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครูวิเคราะห์ผู้เรียนออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งเสริมการใช้สื่อการจัดการเรียนการสอน การจัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินการรวมกลุ่มของชุมชนการพัฒนาทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนและการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน จัดให้มีการวัดและประเมินผลตามกำหนดในแผนงานการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล งานงบประมาณ การบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนตามระบบ ห้า ขั้นตอนสร้างโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จัดปรับปรุงกระบวนการบริหาร แผนปฏิบัติการ นิเทศ กำกับ ติดตาม เพื่อพัฒนาโรงเรียนเข้าสู่มาตรฐาน ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำรูปแบบการพัฒนานวัตกรรม การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาและชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียน ประเด็นที่ท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนให้สูงขึ้น โดยการพัฒนาสื่อการสอนของครู จากการประเมินผู้เรียนในปีการศึกษาที่ผ่านมา พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีผลการประเมินสมรรถนะอยู่ในระดับดี ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองและวิชาชีพเป็นประจำและต่อเนื่อง และเป็นผู้นำในการสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี จัดทำนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง และสามารถให้คำปรึกษากับผู้อื่นได้ จากการบริหารสถานศึกษา ภายใต้การนำของนายวาทิตกุลแสนชัย โดยความร่วมมือร่วมใจของคณะคุณครูโรงเรียนบ้านห้วยยางสะอาด และการสนับสนุนจากชุมชนชาวบ้านห้วยยาง และบ้านห้วยยางศรีวิไล ทำให้โรงเรียนเป็นศูนย์กลางในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน เช่น การให้บริการการใช้ห้องประชุมสำหรับชุมชน และหน่วยงานภายนอก โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนสามารถเรียนรู้และลงมือปฏิบัติได้จริง โรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา